โอ้ ก้อยค่ะ ก้อย ก้อยของแท้ค่ะ มื้อนี้ ของแท้แน่นอน ว่าสิกินแนวอื่น แต่ว่าเปิดไปพ้อก้อยบ่ได้ค่ะ เฮาต้องสั่งก้อย โอ้ ผู้สาวก้อยขมนั้นเป็นของเธอนะ เออ ข้าวฮ้อน มันต้องคุยแบบ มันต้องเป็นแบบบ่าวเฒ่า เออ ข้าวค่อยฮ้อน อย่างร่วม อย่างนอ ก้อยเหรอ ถ้าลูกคุณหนูกินก้อยแบบลูกคุณหนูต้องกินอย่างนี้นะคะ ถ้ากินก้อยแบบนุชซี่ ต้องนี้ค่ะ เขี่ยหาตับนิดนึง แล้วก็หม่ง บักพริก ตาสวด กระเทียม โอ้ย ใครไหวไปก่อนเลย มาค่ะ อีกค่ะ